Shout to all my lost boys. Shout to all my lost boys. We rowdy. Shout to all my lost boys.
โอเคผมเริ่มอัดแล้วนะโอ้โหยังแหลกอ่ะ
ยิงมันแล้วเอามีด ไปอันนึง
กูโดนตบแล้วกูโดนตบแล้ว
โหฟิกเยอะไปเปล่า
มาแล้วพี่
ต้องหารถขึ้นแล้วอ่ะแม่งไม่ไหวว่ะ เนี่ยซูเปอร์ซอมบี้อ่ะ
มีดไปอันนึงแล้วก็เรียกซูเปอร์ซอมบี้มาทีละตัว
เก็บผีเก็บผี
ครับ
นั่นแหละมันจะคุ้มกว่าเพราะว่ามันไม่ต้องเสียกระสุนไงแล้วไม่มีเสียง
หลับหลับหลับ
อีวีเอ็ดนัดนึงใส่หัวมันเลย
เอ้ย Super Zombie มา
ใส่อะไรมันก็ได้ยิงให้โดนอ่ะโดนมันเสร็จแล้วมันจะวิ่งมาหาเรานอกเมือง ไปแอบใต้ต้นไม้แล้วก็มันก็วิ่งมาหาเราแล้วเราก็ฟันมันตายแล้วเก็บของแล้วก็เรียกมันใหม่
เอ้ยฟิก Super Zombie อยู่ใต้ขาผม
แป๊บนึงกูหนี
เรียกมาทีละตัว
Super Zombie อยู่อย่าพึ่ง
Super Zombie ใต้ขาช่วยด้วย
ยิงกูตาย
โอ้โหเร็วไปวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วยังรอยังรอ
hatchet ฟาดหัวฟาดหัว
ไปดีกว่าชิน
hatchet ฟาด
เอ้ยใครเร็วๆนี่มันลงมากันเร็วๆลงมากันเร็วๆเก็บ Super Zombie หน่อย
hatchet ฟาดหัว
ใช่ป่ะโห
hatchet ฟาดหัว
ปิ๊กกูช่วย
hatchet ฟาดหัว hatchet ฟาดหัว
เออกูมั่ง
hatchet ฟาดหัว hatchet ฟาดหัว
ตัวแรกของรายสัปดาห์เอ้ยตัวแรกของวันนี้ครับ
custom กอริลล่า
เอ้ยพี่ P902 แม็กแล้วยังไม่ตายเหรอ
เอามีดฟันเอา
จริงปะ
ผีอ่ะไอ Super Zombie เอา
กูใช้ไปแล้วอ่ะ ก็สองอัน
มีด ฟันเอา
พี่ผมอยู่บนเขาเนอะอย่าตกใจเนอะ
เฮ้ยตกใจ
นั่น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 เลื่อยไฟฟ้าเลื่อยไฟฟ้าเลื่อยไฟฟ้า
พี่อย่าตกใจได้ไหมจอ
หลับหลับหลับ
เอาน้ำมาให้กินบ้างอีฟ
แป๊บนึงฟิกผมลุย Super Zombie อยู่
กูหาเองก็ได้ใน market
หลับแล้วได้ M107 เอ้ยได้บาเซอร์
โอ้ดูเรื่องนะโคตรเลย
เจ็ด
สวยงาม
เขาเปิดซอมบี้ไม่ได้ของดี
เฮ้ยมารวมกันแล้วค่อยอัดคลิปอีฟ
ผมอัดแล้วเพราะว่าผมเก็บไปแล้วตัวหนึ่งเนี่ย
อัดแล้ว
โอเค
ไอ้ยิงกูเสร็จ
ไอโอม
โอเค
เดี๋ยวกูยิงกลับแล้วอย่าร้องนะ
เฮ้ยผมอัดแล้ว ฟิกลากว่าโอ้โหลาก
เล่นผิดคนนะ
ลากแป๊บนึง
เยอะนะต่อไปช่วยฟิกก่อน ต่อช่วยฟิกก่อน
ลากผีตรงนี้โว้ลากผีตรงนี้โว้
ลากผีบ้าล่ะ
ใครเฮ้ยพี่อีพี่พี่
เดี๋ยวลากผีแป๊บนึงอย่าเพิ่งยิง
ครับผม
มี เซเลเซอร์วะ
ไม่มีครับพี่เอามาแต่สไนกับเชนกับเลื่อยไฟฟ้าเนี่ย
โอ้ใครมีมั่งอ่ะ
เลื่อยไฟฟ้าบ้าข้างครับ
อัดหน้า อัดหน้า อัดหน้า
หลับ หลับหลับ
แบะตายแล้วต้องแบะไอ้เหี้ย
ไหนฟิกเจอ Super Zombie ป่ะ
ขอ5 บาทเลย
เฮ้ยวันนี้เราจะอยู่ไปแบบรอบเมืองวะปิ๊กรอบแบบเหมือนครั้งนั้นป่ะ
5 บาท
ใครยิงสไนจากด้านบน
ใครมีเอวิววะ
อ๋อแซ็กซี่
เป็นปึกเงินโอ
มา ไม่เจอ Super Zombie มั่งเลย
เกิน
ไปเดี๋ยวไปฮิวแลนด์มารวมตัวกันก่อนเร็ว
ดูแล้ว
เฮ้ยรวมตัว
อีฟขอน้ำหน่อย
แป๊บนึงครับผมเก็บผีอยู่
อันยิง AW
สมาร์ทเอ้ยเซ็กซี่โอมั้ง
ไอโอมแท็กซี่พี่
ยิงทำไมวะเปลืองกระสุน
พี่บอกให้ยิงเด็กควาย
หลับไป
โดนมาหนึ่งดอก
อ่ะผมอัดละ มาแล้วมาแล้วนะ
ไอสัตว์เอ้ยกูบอก
เดี๋ยว ผมถ่ายทอดเองเร็วๆยิงไปดิเดี๋ยวผมกำลังถ่ายทอดอยู่ เอาแหละ <laughs> ฟิกแรกกับมันเลยเหรอ เดี๋ยวก็ตายหรอกถ้าแรกงั้นน่ะ
ไอยิงไอเหี้ยเดี๋ยวโอนกู
เอาดิ เฮ้ยเจออีกตัวหนึ่งฟิกเอ้ยต่อมากับผมต่อมา
.50
ต่อนู่นอีกตัวหนึ่ง
เฮ้ยกูขอแล้วกูขอฟันอยากฟันมาก อยากฟังมาก นี่จะไปไหน
พวกพี่อยู่เมืองอะไรพี่พวกพี่
ล็อกกี้
เอ้ยอย่ายิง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 
อีฟอันนี้พี่กับอีฟอันนี้พี่กับอีฟอีฟขอของนะเพื่อน
เอาเลยเอาเลย เออใครยิงผมครึ่งตัวเลย
อุ้ยใครยิงผม
ใครยิงสนายจากบนเขายุ่งจังเลย
น่าโดนนะสัตว์เอ้ย
ใครอยู่บนเขาอ่ะ
โอเคสตาร์แน็กซีแม็กเอาไปเลย
เอากูขอกูใช้เฮ้ย
ไอ้เหี้ยกูขอไม่มีแม็กแม็กกูหมดแล้วจริง
ผมใช้จุด 50 ฟิกผมขอจุด50นี่ฟิก
ขอร้องเพื่อน
เอาน้ำมาแลก
กูกลับ อะไรนะพี่อาร์ม
บรรดาคนกี่คนเนี่ยไปกันแค่5คนเองเนี่ยน้อยมากเลย ไปฮิวแรงฮิวแรง
ซอมบี้ครับ
เอาแล้วครับนี่ครับปะทะ <laughs> มันท่ามันไงไม่รู้นะ ดูดิดูท่านี่เอาแล้วขาดแล้วครับ
ยืนนี่ ยืน ยืน
<laughs> จะลงไปนอนทำไม
ยืน
แต่ถ้าแทงนี่มันก็ไม่นานเท่าไหร่นะ
ยืน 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 ยืนยืน ยืน ยืน ไอ้ยิงวะไอ้สัตว์
<laughs> ไอ้ฟิกฟันมันไม่โดนเลย
ช่วยยิงผี ช่วยยิงผีหน่อยผีที่ไม่ใช่ Super Zombie
เจอยิงผี โอเคได้อะไรฟิก
.50
งั้นผมเดี๋ยวผมขอนะ แลกกับอะไรว่ามาเลย
เฮ้ยซอมบี้พี่จัดเองเฮ้ยพี่จัดเอง
ฟิกซูเปอร์เอ้ย Super Zombie มาอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวอ่ะคุณจับเลยเดี๋ยวผมอัดคลิปเอง ระวังฟันโดนกันเองนะ
แม็กอดบิวที่ผายไม่คุ้มเลยแม่ได้แม็กอดบิว
มาให้กูก็ได้
ได้อะไรอ่ะ
เมาส์ได้สมาร์ทได้แม็กอดบิว
วีเอ็ก 20 พีทไปได้
อ๋อ
ขอ เซ็กซี่ พี่ขอ
อัดแป๊บ
ตรงกูตรงกู อีฟตรงกูตัวนึง
อยู่ไหนอ่ะมองไม่เห็นอ่ะมันไม่มีมาแคน
ตรงบ้านเนี่ย ตรงบ้านตรงรั้วเนี่ยกูโดนทุบกับมันอยู่เนี่ย
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ ตอนนั้นตายยัง เออเกาะคอตตอมกอริลล่า
เฮียแม่งรูทกันเร็วจริง
ฟิกได้ยืนแรกคนเดียวตลอดเลยเอ้ยฮิวแรงคุ้มนะ Super Zombie ทั้ง4ตัว ได้อะไรฟิก
VS 20
ผมอัดคลิปแล้วอ่ะผมอัดคลิปแล้วเร็ว
ๆกูไม่ไปโรงเรียนไปพวกนี้
ฮะ
เออ
โอ้โห
เอ้ยอีฟ
อัดอยู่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 โอ้โห เอาเลยฟิกจัดเลยผมอัดคลิปอยู่เงินผมขอเอา EXP ไปเลย
ผมขอเงินน่ะ
เงินเท่าไหร่วะ
ยากก่อน
เท่าไหร่เงินเท่าไหร่
ฟิกรอโดนตบ แล้ว Super Zombie ต่ออยู่ไหนละ
โอ้ไม่เจอ Super Zombie เลย
ต่อกำลังเก็บ Super Zombie อยู่ ตายได้อะไร
ไอ้เหี้ย
มึงอยู่
โอ้โหลอยหลัง กูหมดไปแม็กนึงตอนนี้กูเหลือ5แม็กกูขอตังค์
เอาเลย
มันว่ายน้ำยังไงวะ
อัดละอัดละ
ว่ายน้ำ
ปึ้ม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  ได้อะไรอ่ะ
เออพี่มายังไม่รู้เลยจะไปไหนต่อ
โอ้แม่งเกิดไกลจังวะ
เข้าไม่ได้ไม่เป็นไร
โดนตบแล้ว
อัดแล้วครับอัดแล้วครับเอาเลย
เฮ้ยกูยืนแทงเองกระสุนอย่า
เดี๋ยวใคร
เอาแล้วครับฟิกเซอร์ไมเล็กเรา
เฮ้ยปั๊มยาอีกทีนึง ปั๊มยาอีกทีนึง
เต็มยัง
ยังไม่เข้าเลย
อ่ะ เอาดิจัดจัดจัด ร้อยขาร้อยขา
อยากว่ายน้ำได้
ร้อยขาร้อยขาร้อยขา จุด AW ใครเอา อัดละโอเค
ดูหลังให้ด้วย
เป็นยังไงวงกลมเล็ก
พี่ถ้าอาหารแดงสองอันมัน
แต่
ร้อยขาครับร้อยขา
แล้ว
ร้อยขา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 
ผมผี
โอเคได้อะไรอ่ะ AW อีกแล้ว
อีกแล้ว
ผมขอมาดิ เออฟิกเอาไปเถอะรอบเนี้ยฟิกยังไม่ได้เลยนะเอาเลยใครเก็บเลยผมอัดคลิปแล้ว
เพื่อนก็สุดมาอีฟไอ้ผูกผีพวกเนี้ย
ผมไม่รู้ผม
เอ็งรอเขาแป๊บนึงเอง
เอาแล้วฟิกลงแทง พี่ฟิกลงแทงครับผม